ลุ้นด้วยครับ ได้ครับได้ แต่ผมว่ามาอันเนี้ยมาชัวร์แล้วได้แน่นอน แบบ เอาเป็นประกันเลยแล้วก็มา2ตัวด้วยอันเนี้ยไม่ได้โม้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Atom นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Tower of Fantasy กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่มีการอัปเดตนะครับ เอา น้อง Saki Fuwa นะครับเข้ามาในเกมนะครับ ผมก็มีความตั้งใจนะครับจะเปิดกาชาน้อง Saki Fuwa นะครับใน ID รองของผมนะครับ ซึ่ง ID นี้ต้องบอกว่า ผมก็ทำการเก็บเพชรดำนะครับ เก็บลูกแดงเนี่ยมานานพอสมควรนะครับ เพื่อหวังว่าวันนี้แหละ เราจะเปิดน้อง Saki Fuwa กันครับนั้นเราไปดูกันครับว่า เรามี จำนวนนะครับในการเปิดน้อง Saki Fuwa เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ นี่นะครับ ผมมีเม็ดแดงนะครับอยู่ทั้งหมด 33 ลูกนะ แล้วก็มีเพชรอีก 100 เอ้ยไม่ใช่ 100 สิ 16,300 เพชรนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ 120 แหละอะ ก็เปิดแค่ 1 การันตีนั่นแหละ แล้วก็การันตี 120 ที่ใช้ฉาดแรก อ่ะพร้อมแล้วทุกคน เริ่มเลย ตึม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 โลแรก เฮ้ยเราอย่าไปตื่นเต้นเยอะ อันนี้เรามาล้างเกลือเฉยครับ ดีแล้ว อันนี้คือเรื่องดีแล้วครับที่เราเกลือ เดี๋ยวเราค่อยไปดวงดีกับที่อื่นครับ อันนี้ตามคาดตามคาดอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล็กน้อยเล็กน้อย ล้างต่อล้างต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่อันนี้คือกำลังสวยและกำลังสวย อย่าเพิ่งรีบออก อย่าเพิ่งรีบออก เกลือไปก่อน เกลือไปก่อน ค่อยไปดวงดีที่อื่นนะ ไป ต่อเลย อันนี้เริ่มใช้เพชรดำแล้ว เริ่มใช้คริสตัลดำแล้วครับ ครึ่งทางครึ่งทาง ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วไปครับ แปลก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 อันนี้เริ่มแปลกเริ่มแปลก แต่ไม่เคยท้อไม่เคยท้อ โอ้ เอากันจนสุดอย่างนี้เลยเหรอ ใกล้ละใกล้ละอันนี้ใกล้จริงใกล้จริง ผมว่าโลน่ามันมาว่ะ มันน่าจะมาก่อนการันตีสักตัวหนึ่งอะเอาจริงนะ เชื่อไหม คือไม่มาไม่เป็นไรอะคือใน20โลเนี่ยอะผมขอตัวหนึ่งก่อนละกัน คืออย่างน้อยได้ตัวหนึ่งอะอุ่นใจแล้วเราก็ทำ C1 ไปเล่นกันแบบชิวๆ โอ้ มาแต่ผมว่ามาแล้ว โอ้โหเนี่ยซากิมายืนอยู่ข้างๆเนี่ยอันเนี้ยคือของจริงแล้ว งั้นผมจะเป็น เมอร์ริวไหมเป็นเมอร์ริวมาต้อนรับไม่เอาเป็นน้องโคโค่ดีกว่า มายืนต้อนรับเลย มาทุกคน โลการันตีด้วยแหละมาแน่นอนครับน้องต้องมา มาชัวร์นี้มาชัวร์ ไป ลุ้นด้วยครับได้ครับได้แต่ผมว่ามาอันเนี้ยมาชัวร์แล้วได้แน่นอน แบบ เอาเป็นประกันเลยแล้วก็มา2ตัวด้วยอันเนี้ยไม่ได้โม้อันนี้ไม่ได้โม้อันนี้มา2ตัว เนี่ยมาแล้ว1ตัวเนี่ย1แล้วต่อไปตัวที่2เป็นอะไรก็ค่อยว่ากันนะ เอ้าโลนี้มาสามเหรอถามจริง มาสามเลยเหรอ โอ้แล้วตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรอ่ะ อย่าหลุดอย่าหลุดขอเลยอย่าหลุดอยากได้หนึ่งดาวแล้วครับ ตัวต่อไปแล้วปะ โอ้ยัง สูตรไหนอันนี้สูตรปกติเลยสูตรปกติ <sighs> เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจเหนื่อยใจ ไปครับ เอามาเร็วใช่ใช่รอน้องมาอันนี้มาจริง มาแน่มาแน่อันนี้มาแน่ ถ้าไม่มาก็ ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว สูตร skip ไหมสูตร skip skip ก็แล้วทำอะไรก็แล้วก็ยังไม่มา อืมอืม อืม ไป มาแน่เนี่ยมา โลนี้แหละโลนี้แหละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงเมอริวแล้ว เมอริวอะไรพูดผิดไม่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  ได้ยินเสียงซากิแล้ว พูดผิดเดี๋ยวก็มาผิดตัวอีก เฮ้ยแหลกหน้าจอแหลกหน้าจอแหลก โหลดโหลดอยู่โหลดข้อมูล มาดีๆไม่ได้ตุยท้องก็ได้ปะมา ซ้อมรอตัวจริงเสมอต้นเสมอปลายมากเกมนี้ เถื่อนจริง อันนี้เถื่อนจริง หมดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้ว อันนี้โลสุดท้ายแล้วนะทุกคน แบบสุดท้ายของจริงด้วย ไม่มีเหลือแล้วเนี่ย มา10 โลนี่แหละ มาชัวร์ มาชัวร์ ปุ๊บ เออ มาไหมนะ ทำไมเหมือนได้กลิ่นว่าจะไม่มา โอเค ไม่ได้แค่กลิ่นอย่างเดียวนะ ภาพก็มา 140 โลไม่ออกสักตัว เฮ้ย มีใครเกลือได้เท่านี้ไหมเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการสุ่มกาชาวันนี้นะครับ ก็ผลสรุปนะครับ เราก็ได้น้องซาคิมาทั้งหมดนะครับ 1 ตัวด้วยกัน ก็คือเปิดไม่ได้เลยนะครับ ต้องเอาเศษเกลือน่ะไปแลกนะครับ ต้องบอกว่าเรทค่อนข้างยากนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเคยเปิดมาเนี่ยตัวนี้ยากสุดแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บเพิ่มนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีน้อง1ดาวเนี่ยก็น่าจะเล่นได้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะปั้น ID นี้แหละครับ เล่นต่อไปเรื่อยๆ เป็นทีมน้ำแข็งของผมนะครับ อีก ID หนึ่งเลยแล้วกัน ครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีคลิปดีๆนะครับ ต่อจากนี้ให้ทุกคนดูต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ